ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 542 774 ครับเลขล่างก็ออก 27เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะโอ้ชุดวินมาเบิดทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด 8 กับ 9 โบมาพี่น้อง มาชุด 7 นี่พี่น้อง 7 8 9 2 3 4 ครับกัน 72 73 พี่น้องออก 27 74 นะครับ เอาวันนี้มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้ยังวันหลายพี่น้องเลย ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ตัวเก้าอีกแล้วพี่น้อง8กับ9นะครับ ครับ890234ตัวเก้าพี่น้อง82 83 84นะครับ9 92 93 94นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ ครับส่วนตัวกันพี่น้อง กัน 02 03นะครับ ว่างไป04เสร็จแล้วพี่น้อง เอา04มักก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คืองวดก่อนเน้นบ่ เอาคอยเข้าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าตกกลับเด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะงวดแรกของเดือนตุลาคมนะครับเนาะวันพุธที่1ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด8กับ9ครับชุดวิ่งกับ8 9 0 2 3 4ครับ82 83 84 92 93 94กัน02 03เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม